หนูแฮปปี้มีปัญหา ตอน ซื้อไอศกรีม ไอติม ไอติม คุณยายคะหยุดก่อนค่ะ
จ้า เอาใส่อะไรดีจ้าวันนี้
หนูเอาไอศกรีมแบบใส่ถ้วยค่ะ
ใส่เครื่องด้วยไหมจ๊ะ
ใส่ข้าวเหนียวด้วยค่ะ คุณยายคะคุณยาย หนูสงสัยมานานแล้วค่ะ ว่าคุณยายไม่ต้องใช้ตู้เย็นแช่ไอศกรีมหรอคะ
ยายใช้เกลือใส่กับน้ำแข็ง เก็บความเย็นไว้ในถังรอบนอกของถังไอติมอีกที ยายไม่ต้องใช้ตู้เย็นหรอกจ้า นี่จ้าไอติมของหนู
ขอบคุณค่ะ แม่คะ ทำไมคุณยายใส่แค่เกลือกับน้ำแข็ง ไม่เห็นต้องใช้ตู้เย็นแช่ไอศกรีมเลยล่ะคะ
เกลือผสมน้ำแข็งก็สามารถเก็บความเย็นได้จ้ะลูก เวลาใส่เกลือลงไปในน้ำแข็ง ความเค็มของเกลือจะช่วยดูดซับความร้อนออกไป ทำให้ถังที่คุณยายแช่ไอศกรีมมีความเย็นมากยิ่งขึ้น ทำให้เนื้อไอศกรีมแข็งขึ้นและไม่ละลายจ้ะ แม่จะอธิบายให้ฟังนะ เวลาที่เราเอาเกลือไปละลายในน้ำ ถ้าเราอยากให้เกลือละลายเร็ว เราจะต้องใช้น้ำร้อนเพื่อให้เกลือละลายเร็วขึ้น ก็เพราะว่าเกลือต้องการความร้อนสำหรับช่วยในการละลายตัวจ้ะ เมื่อเราเอาน้ำแข็งใส่ลงไปในเกลือ เกลือที่ต้องการละลายตัวจะไม่สามารถหาความร้อนจากที่ไหนมาช่วยละลายตัวได้ จึงดึงความร้อนจากน้ำแข็งที่ปนอยู่ ทำให้น้ำแข็งซึ่งเย็นอยู่แล้วก็ยิ่งเย็นลงไปอีก และทำให้เนื้อไอศกรีมที่อยู่ในถังถูกดึงดูดเอาความร้อนออกไปด้วย และจะยิ่งจับตัวกันแข็งขึ้นจ้ะ คุณยายจึงไม่ต้องใช้ตู้เย็นยังไงล่ะจ๊ะ อีกอย่างตู้เย็นทั้งใหญ่ยังต้องใช้ไฟฟ้าอีกด้วยนะ วิธีนี้ก็สามารถเก็บความเย็นเพื่อให้ไอศกรีมไม่ละลาย ทำให้คุณยายขายไอศกรีมได้ทั้งวันจ้า
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะแม่
ไอศกรีมของคุณยายอร่อยไหมจ๊ะ
หุยมัวแต่คุยไอศกรีมหนูละลายหมดแล้ว
<laughs> จ้า
สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริง
จะเจอกับอากาศร้อนแล้วนะคะ ยังต้องเจอกับโรคที่มากับฤดูร้อนกันด้วยค่ะ เพราะแสงแดดร้อนๆเหมาะกับการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบางชนิด เราไปดูโรคที่มากับหน้าร้อนกันนะคะ ว่ามีโรคอะไรกันบ้าง โรคพิษสุนัขบ้านะคะ มักจะพบเชื้อจากสุนัขและแมวนั่นเองค่ะ ต่อไป โรคท้องร่วง เกิดจากการดื่มน้ำและรับประทานอาหารที่มีเชื้อแบคทีเรีย รวมไปถึงการรับประทานอาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆ และการไม่ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารค่ะ โรคลมแดดเกิดจากร่างกายได้รับความร้อนมากจนเกินไป ทำให้ร่างกายระบายความร้อนไม่ทัน หรือการสูญเสียน้ำจากร่างกายออกไปทางเหงื่อเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ และโรคผดผื่นคัน เกิดจากการแพ้เหงื่อของตัวเอง ทำให้เกิดอาการคันยิกๆ หรือบริเวณซอกพับ ข้อพับต่างๆ คันมากช่วงที่เหงื่อออกค่ะ
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาทำปลาหมึกกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์การทำกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง 1. กระดาษสี 2. แก้วกระดาษทรงกรวย 3. กาว 4. กรรไกร 5. สี 6. ริบบิ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะเด็กๆ ว่าพี่ปลาหมึกนั้นจะทำอย่างไร ขั้นตอนแรกนะคะ เรานะคะจะนำกรวยแก้วกระดาษนะคะเด็กๆ มาวาดเป็นรูปตาของพี่ปลาหมึกนะคะ ตอนนี้คุณครูก็กำลังเติมหน้าตาของพี่ปลาหมึกนะคะเด็กๆ นี่ตอนนี้คุณครูนะคะกำลังวาดปากของปลาหมึกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราก็มาเติมตาให้พี่ปลาหมึกกันค่ะ เราจะเติมลูกตาทั้งสองข้างนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราตกแต่งใบหน้าของพี่ปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ให้เราเตรียมอุปกรณ์กระดาษนะคะเด็กๆ แบบนี้เลยนะคะ ให้ตัดนะคะ ให้มีความยาวตามใจชอบของเด็กๆเลยค่ะ ว่าจะให้หนวดของพี่ปลาหมึกนั้นมีความยาวขนาดไหนนะคะ ต่อไปนะคะ เรานำกรรไกรมาตัดที่ปลายกรวยกระดาษนะคะเด็กๆ และนำริบบิ้นที่เรานะคะตัดมาแย่ลงไปสอดลงไปนะคะเด็กๆ ในรูที่เราตัดนะคะ นี่ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมัดเป็นปมค่ะ เพื่อที่นะคะเราสามารถที่จะห้อยหรือจับพี่ปลาหมึกได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ตามคลิปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ริบบิ้นนะคะ อยู่กับพี่ปลาหมึกค่ะ ไม่หลุดออกจากพี่ปลาหมึกนะคะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรานำกระดาษนะคะเด็กๆ มางอให้มีลักษณะตามคลิปเลยค่ะ และทากาวนำมาติดนะคะ ที่กรวยกระดาษนะคะเด็กๆ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ หนวดของพี่ปลาหมึกนะคะ เด็กก็จะมีความงอนิดนึงนะคะ ให้เรานำดินสอหรือกรรไกรนะคะเด็กๆ มาดัดให้กระดาษมีความงอทุกเส้นเลยนะคะ เมื่อเรานะคะเด็กๆม้วนกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำนะคะกระดาษที่เราม้วนมาแปะที่กรวยกระดาษนะคะเด็กๆ ก็จะได้เป็นหนวดของพี่ปลาหมึกนั่นเองค่ะ ตามคลิปเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆค่อยๆทำนะคะ ตอนนี้คุณครูก็กำลังแปะหนวดสุดท้ายของพี่ปลาหมึกแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พี่ปลาหมึกของคุณครูน่ารักไหมคะ?